ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນີ້ຫັ້ນຊິພາໄປທ່ຽວເນາະ ຊິພາໄປຫຼິ້ນອັນເອັກສໂປຫັ້ນນ່ະ ດຽວວ່າຊິພາໄປເຮັດຫຍັງຫັ້ນນ່ະ ເຮົາໄປຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ດຽວນີ້ນີ້ກະ อั่ນ ມາຖ້າລົດອັນໄຟຟ້າໃຕ້ດິນຢູ່ຫັ້ນນ່ະ ບຶດໜຶ່ງລົດກໍມາແລ້ວກໍຂຶ້ນລົດໄຟໄປຕໍ່ ດຽວນີ້ນີ້ກໍ อั่น มานั่งท่ารถเมล์ต่อเนาะ พอดีว่า อั่น ขึ้น อั่น รถ อั่น ไฟฟ้าใต้ดินหั้นผิดคันหั้นนะ ก็เลยว่าเฮ็ดให้ช้าหั้นนะ ก็ได้พักผ่อนไปในตัวเลย ດຽວນີ້ນີ້ກໍ อั่ນ ມາຮອດແລ້ວຫັ້ນນ່ະ ວ່າຊິ อั่ນ ຍ່າງໄປເຮືອນຂອງໝູ່ຄົນລາວຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າບໍ່ເຄີຍເຈີໜ້າກັນຈັກເທື່ອເນາະ ມີແຕ່ວ່າແຊັດນຳກັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ມື້ນີ້ກໍເລີຍວ່າຖືໂອກາດວ່າມາຢ້ຽມລາວເລີຍຫັ້ນນ່ະ ຮ້ານນີ້ນີ້ อั่น จะตั้งอยู่ อั่น เมืองเอ็กซ์โปหั้นน่ะ บ่ไกลจากนครหลวงเฮลซิงกิหลายหั้นน่ะ ถ้าว่า อั่น ขี่รถเมล์ อั่น สาธารณะมานี่ก็ใช้เวลาบ่โดนหลาย แล้วก็ อั่น ร้านตัวนี้นี่ยังอยู่ใน อั่น โซน บี ร้าน อั่น ส้มตำ อั่น Enjoy Thai Food นี่เพิ่นหั้นจะเปิดทุกมื้อเลยหั้นน่ะ ถ้าว่ามีหยังเพิ่นก็จะอัปเดตอยู่ใน Facebook เราสามารถเข้าไปเบิ่งได้ ນີ້ກໍຈະແມ່ນອາຫານລາວ ລາບ ລາບຊີ້ນ ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນ ອ່າ ຍຳທະເລ ອັນນີ້ກໍຈະແม่ນຜັກ ຜັກທີ່ວ່າເອົາມາກິນກັບ ອັນ ຂະໜົມຈີນກັບເຂົ້າປຸ້ນນີ້ ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນ ແລ້ວກໍມີ แกงเขียวหวานเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นแล้ว
แกงเขียวหวาน
ข้าวเหนียวอยู่ในกระติบ
อันนี้น้ำเสื่อมป้าน้ำเสื่อมอันนี้บ่ได้กินสามปีแล้ว
เฮ้ยมาได้เฮ็ดเลยเฮ็ดเองเลยเฮ็ดเอง
ถ้าฮอนสิผัดนี่มันแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
กินยังได้บ่เดี๋ยวเลยผัดขึ้นให้ไหม
เออกินได้กินได้
กินเผ็ดได้อยู่บ่
เผ็ดบอนี่นะ
ซากก็ตู้รีเนม
แกง
ซาซากก็มา
แซ่บแซ่บว่าแกงปลาตักเอานี่เออแบบนี้
เอ
อ่าเอาเอายังอีก
ซอกก่อนบุกินดอกตอนเอาผักบัว
อันนี้ก็จะเป็นคนลาวอีกคนหนึ่งเนาะเพิ่นบ่ยอมโซหน้า แต่เพิ่นสิโซแต่อาหาร
อาหารนั้นของแซ่บ
บัวลอยไข่ว่างโดยถ่ายวิดีโอน้อยหนึ่งมาเด้อกินบัวลอยไข่ว่างแซ่บ
ฮานอยุสายพิกัด
อันนี้เป็นอาหารอาหารคนลาวเด้อที่ว่ามาอย่างเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้นี่เพิ่นปิดหั่นน่ะเพราะว่าเพิ่นมันขาดแขกร่างกายมีงานเราไปจังได้เราสิเล่าให้ฟังต่อ
โอเค
มามากินนำกันกินน้ำบ้าน
อันนี้ของค่อยเอ่อนั่งเจ้าอาหาร
อันนี้นี่เป็นอะไรเนี่ยก่อนมันมันต้นเนาะมันต้นกะทิแซ่บไล่เลย
For me. So it costs only
ฮักบ่ได้ใส่กะทิไล่ค่ะมันแบบธรรมดา
Official.
แซ่บไล่บรรยากาศก็ดีมีแต่คนลาวกับคนไทยม่วนแท้ม่วนว่า
This one
แม่นข้างหลังนี่ข้างหลังนี่เสียงดีก็ได้เสียงดังเลยอ่ะกวน
อยู่นี่ก็จะมีผักเนาะผักแมงลักปลูกผักหลายๆมื้อนี้นี่ถือว่าอันม่วนหลายหั้นน่ะเพราะว่าอันมาเจออันคนลาวแด่เนาะก็มีแต่สามสี่คน ส่วนที่เหลือก็จะแม่นอันคนไทยหั้นน่ะที่เขาเจ้ามาร่วมงานอัน ที่ว่าอันมื้อนี้นี่เพิ่นหั้นอันสู่ขวัญเนาะแบบสูตรฮ้านหั้นน่ะแล้วก็จะมีอันสถุมาอยู่อันสามองค์เนาะมาสูตรฮ้านให้หั้นแหละฮ้านอาหารของเพิ่นฮ้านตัวนี้นี่ก็จะแม่นอันอันลาวหั้นน่ะเป็นคนอัน คนลาวหั้นเป็นเจ้าของแต่ว่าอันอาหารก็จะแม่นอาหารลาวไทยนี่แหละเนาะก็จะเป็นแบบเดียวกัน ก็จะมีลูกค้ามาหลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นี่เขาเจ้าหั้นปิดฮ้านเพราะว่าอันมาอันสูตรอันฮ้านนี่แหละ แต่ว่าไว้มื้อหน้าก็ว่าสิมายามลาวใหม่มาช่วงตอนอันซัมเมอร์ที่ว่าอันเขาเจ้าหั้นอันอันเปิดฮ้านหั้นน่ะเขาก็อยากมาอุดหนุนเขาเจ้าแด่หั้นน่ะก็อันมื้อนี้นี่ถือว่าดีใจหลายได้เพราะว่าเราหั้นอันเจอคนคนลาว ที่ว่าบ่เคยเจอกันจักเทื่อมีแต่ว่าแชตอยู่ในอันในกลุ่มอัน Messenger หั้นแชตนำกัน แต่เทื่อเดียวสองเทื่อนี่แหละ แล้วก็เลยว่า มีโอกาสก็เลยว่าอยากมายามดิ้นนำลาว ดีแท้ดีว่าเนาะเดี๋ยวนี้นี่ก็ว่าอั่นสิเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเนาะอันแล้วก็อั่นขอบใจหลายเด้อที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมอัน ຄລິບນີ້ນີ້ນະ ແລ້ວກໍຂໍທຸกคนຫັ້นโชคดี แล้วก็มีแต่ความสุขหั้นน่ะ ฝากอันช่วยกดไลค์กดแชร์อันช่องนี้ให้ได้เด้อ ขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมแล้วอันพบกันใหม่ในคลิปต่อไป